มาตรา1604ครับเป็นเรื่องของความสามารถของบุคคลที่เป็นทายาทครับบุคคลธรรมดาจะเป็นทายาทได้ก็ต่อเมื่อมีสภาพบุคคลหรือสามารถมีสิทธิ์ได้ตามมาตรา15แห่งประมวลกฎหมายนี้ในเวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายครับส่วนวรรคสองเพื่อประโยชน์แห่งมาตานี้ให้ถือว่าเด็กที่เกิดมารอดอยู่ภายใน310วันนะับแต่เวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายนั้นเป็นทารกในครรภ์มรรดาอยู่ในเวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายครับมาตานี้นะครับใจความสําคัญก็คือ บุคคลธรรมดาจะเป็นทยายาทได้ก็ต่อเมื่อมีสภาพบุคคลครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยมีชีวิตแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็ถือว่ามีสภาพบุคคลแล้วครับจน,นวักสองครับก็เพื่อประโยชน์ในการรับมรดกนั่นเองในกรณีที่เด็กที่เกิดมาลอดภายใน3 0วันนะับแต่วันที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายนะครับก็ยังถือว่าเป็นทาลกในคันมรรดาอยู่ในเวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายครับ มาตารา1605ครับเป็นกรณีถูกจํากัดไม่ให้รับมรดกฐานยากักย้ายหรือปิดบังครับทา,ายาทคนใดยักย้ายหรือปิดบังทรั์มรดกเท่าที่ส่วนตนจะได้หรือมากกว่านั้นโดยช่อชนหรือรู้อยู่ว่าตนทําให้เสื่อมประโยชน์ของทายาทคนอื่นทายาทคนนั้นต้องถูกกําจัดมิให้ได้มรดกเลยแต่ถ้าได้ยกักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดกน้อยกว่าส่วนที่ตนจะได้ทายาทคนนั้นต้องถูกกําจัดมิให้ได้มรดกเฉพาะส่วนที่ได้ยกักย้ายหรือปิดบังไว้นั้น ส่วนวรรคสองครับมาตานี้ไม่ให้ใช้มาครับแก่ผู้รับพินัยกรรมซึ่งผู้ตายได้ทําพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้เฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างในอันที่จะได้รับทรัพย์สินนั้นครับในมาตานี้นะครับการที่ทายาทเนี่ยจะยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดกเนี่ยเป็นเหตุให้หมดความเป็นทายาทจะเป็นไปโดยผลของกฎหมายครับซึ่งการปิดบังหรือย,ยักย้ายนะครับจะต้องกระทาขึ้นภายหลังเจ้ามรดกตายแล้วเท่านั้นครับซึ่งคําว่าทายาทตามมาตานี้ก็หมายถึงทายาทโดยธรรมและก็ผู้รับพินัยกรรมด้วยครับ คำว่ายักย้ายทรัพย์มรดกนะครับก็หมายถึงการเคลื่อนที่ยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่รวมตลอดถึงการนาเอาทรัพย์มรดกเนี่ยไปจากกองมรดกครับด้วยเหตุใดๆก็ตามนะครับส่วนคําว่าปิดบังทรัพย์มรดกนะครับก็หมายถึงการปิดบังเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้ผู้อื่นรู้ว่ามีทรัพย์มรดกอยู่ตัวอย่างเช่นครับผู้ตายครับมีบุตร3คนก็คือนายเอนายบีแล้วก็นายซีนะครับมีมรดกอยู่3 0,000บาทดังนี้นะครับนายเอนายบีนายซีเนี่ยต่างมีสิทธิ์ได้รับมรดกเท่าๆกันก็คือคนละ1 0 0ทครับ ตามมาตรา1629อนุ1ประกอบด้วยมาตรา1633ครับดังนั้นแล้วถ้าใน A เนี่ยยักย,ย้ายรับมรดกเป็นเงินจำนวน12,000บาทส่วนใน B เนี่ยยักย,ย้ายซับมรดกเป็นเงินจำนวน10,000บาทดังนั้นแล้วทั้งใน A แล้วก็ใน B นะครับย่อมถูกกำจัดมิให้ได้รับมรดกเลยครับมรดกจำนวน30,000บาทนะ่ะ จึงตกแก่นายซีแต่ผู้เดียวครับต่อไปมาตา 06, รา1606ก็เป็นการถูกจํากัดไม่ให้รับมรดกฐานเป็นผู้ไม่สมควรครับบุคคลดังต่อไปนี้ต้องถูกกาจัดไม่ให้รับมรดกฐานเป็นผู้ไม่สมควรคืออนุนหนึ่งผู้ที่ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่าได้เจตนากระทาหรือพยายามกระทาให้เจ้ามรดกหรือผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนตนเนี่ยถึงแก่ความตายโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับโดยคําว่าผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนตนก็หมายถึงหากผู้ถูกฆ่านะครับหรือถูกพยายามฆ่านั้น ยังมีชีวิตอยู่ครับผู้ฆ่าหรือผู้พยายามฆ่าจะไม่ได้รับมรดกนะครับแต่ถ้าผู้นั้นเนี่ยตายผู้ฆ่าหรือผู้พยายามฆ่าเนี่ยจะได้รับมรดกครับเช่นการฆ่าหรือพยายามฆ่าทายาทในลำดับเดียวกันนะครับหรือในลำดับที่ต่ํากว่าผู้ฆ่าหรือผู้พยายามฆ่านะครับหรือทายาทลำดับก่อนตนเนี่ยมีหลายคนนะครับแต่ไปฆ่าหรือพยายามฆ่าคนอื่นผู้ฆ่าหรือผู้พยายามฆ่าเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ได้รับมรดกตัวอย่างเช่น นายกอรครับมีบุตร2คนก็คือนายขอและก็นายคอรครับก่อนที่นายกอเนี่ยจะตายนะครับนายคอเนี่ยฆ่านายขอเสียก่อนครับเพื่อจะได้รับมรดกของนายกอเพียงผู้เดียวนะครับแต่นั้นแล้วนายคอควายเนี่ยไม่ถูกกำจัดไม่ให้รับมรดกนะครับเพราะว่าเป็นทายาทชั้นเดียวกันนะครับต่อไปตามมนุษย์สองครับผู้ที่ได้ฟ้องเจ้ามรดกหาว่าทำความผิดโทษป่ะหานชีวิตและตนเองกลับต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ามีความผิดฐานฟ้องเทจหรือทำพยานเท็จคำว่าฟ้องเนี่ยหมายถึงทายาทฟ้องคดีด้วยตนเองนะครับ ต่อไปดูุครับผู้ที่รู้แล้วว่าเจ้ามรดกถูกฆ่าตายแต่ไม่ได้นําข้อความนั้นขึ้นร้องเรียนเพื่อเป็นทางที่จะเอาตัวผู้กระทาผิดมาลงโทษครับในนุมาตรา3นี้นะครับเจ้ามรดกถูกฆ่าโดยเจตนาน,นี่ ถ้าเป็นเรื่องถูกทําให้ตายโดยประมาทหรือโดยไม่เจตนาครับย่อมไม่เข้าตามอนุมาตา3นี้ครับต่อไปอนุมาตา4ครับผู้ที่ช่อชฉนหรือข่มขู่ให้เจ้ามาระดกทําหรือเพิกถอนหรือเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมแต่บางส่วนหรือทั้งหมดซึ่งเกี่ยวกับทรัพย์ระดกหรือไม่ให้กระทําการดังกล่าวนั้นครับคำว่าช่อชฉนนะครับหมายถึงใช้อุบายหลอกลวงโดยเอาความเท็จมากล่าวเพื่อให้เขาหลงผิดนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากความหมายของปปพมาตา237ครับ ต่อไปอนุ5ครับผู้ที่ปลอมทําลายหรือปิดบังพินัยกรรมแต่บางส่วนหรือทั้งหมดครับคำว่าปลอมเนี่ยก็คือว่าทําให้เหมือนคนอื่นหรือว่าสิ่งอื่นเพื่อให้หลงผิดว่าเป็นคนนั้นหรือสิ่งนั้นครับส่วนคําว่าทําลายเนี่ยแปลว่าอาการทําให้สิ่ทง,ทงที่เป็นกลุ่มก้อนเนี่ยแตกหักหรือว่าพางังกระจัดกระจายไปครับส่วนคําว่าปิดบังเนี่ยก็แปลว่าไม่เปิดเผยโดยการปลอม,มพินัยกรรมนะครับอาจจะเป็นการปลอมขึ้นทั้งฉบับหรือแก้ไขพินัยกรรมที่แท้จริงก็ได้นะครับจนในวักท้ายนะครับจอมระดกอาจถอนคอก กําจัดฐานเป็นผู้ไม่สมควรเสียก็ได้โดยให้อภัยไว้เป็นลายลักษณ์อักษรครับการให้อภัยเป็นการแสดงเจตนาของเจ้ามรดกนะครับ ผด้พ้นจากการถูกกําจัดและก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกตามเดิมครับจุดที่ต้องระวังก็คือมันจะแตกต่างกับมาตรา1605นะครับมาตรา1605เนี่ยเป็นการถูกกําจัดฐานยักย้ายหรือปิดบงังทรัพย์มรดกนะครับซึ่งเป็นเรื่องประโยชน์ระหว่างทาย,ยาทด้วยกันครับจะไม่เกี่ยวกับเจ้ามรดกดังนั้นแล้วจึงไม่มีบทบัญญัติให้เจ้ามรดกอะ่ะสามารถที่จะถอนการกําจัดนั้นได้ครับแต่ไปมาตารา607กับเป็นการถูก จำกัดไม่ให้รับมรดกเป็นการเฉพาะตัวครับการถูกกำจัดไม่ให้รับมรดกนั้นเป็นการเฉพาะตัว ผู้สืบสันดานของทายาทที่ถูกกำจัดสืบมรดกต่อไปเนี่ยเหมือนหนึ่งว่าทายาทนั้นตายแล้วครับแต่ในส่วนทรัพย์สินซึ่งผู้สืบสันดานได้รับมรดกมาเช่นนี้ทายาทที่ว่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะจัดการและใช้ดังที่ระบุว่าในบับห้าลักษณะ2หมวด3แห่งประมวลกฎหมายนี้ในกรณีเช่นนั้นให้ใช้มาตรา158่าบังคับโดยอนุโลมครับหลักที่สําคัญก็คือการถูกกําจัดไม่ให้รับมรดกนะครับถือว่าเป็นการเฉพาะตัวดังนั้นแล้วผู้สืบสันดานของทายาทเนี่ย ที่ถูกกาจัดสืบมรดกต่อไปได้ครับเหมือนหนึ่งว่าทายาตนั้นได้ตายไปแล้วครับต่อไปมาตรา1608ครับเป็นการตัดทายาตโดยธรรมไม่ให้รับมรดกครับเจ้ามรดกจะตัดทายาตโดยธรรมของตนคนใดไม่ให้รับมรดกก็ได้แต่ด้วยแสดงเจตนาชัดแจ้งครับอนุหนึ่งโดยพินัยกรรมอนุสองโดยทำเป็นหนังสือมอบไว้แก่พนังงานเจ้าหน้าที่ครับตัวทายาทผู้ถูกตัดไม่ให้รับมรดกนั้นต้องระบุไว้ให้ชัดเจนครับแต่เมื่อบคุคคลใดได้ทําพินัยกรรมจําหน่ายทรัพย์มรดกเสียทั้งหมดแล้ว ให้ถือว่าบรรดาทาย,ยาทโดยธรรมผู้ที่ไม่ได้รับประโยชน์จากพินัยกรรมเป็นผู้ถูกตัดมิให้รับมรดกครับในมาตรา1608กนะครับการตัดมิให้รับมรดกโดยการแสดงเจตนาโดยชัดแจ้งนะก็แบ่งออกเป็นกรณีโดยพินายกรรมหรือทำหนังสือมอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ครับการทำโดยพินัยกรรมเนี่ยจะต้องเป็นการแสดงเจตนากำหนดการเผื่อตายของเจ้ามรดกไว้ด้วยครับ แล้วก็ต้องทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดไว้วิฉะนั้นก็จะตกเป็นโมฆะทันทีครับส่วนกรณีทำเป็นหนังสือมอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ส่วนกรณีที่2อคือการทำเป็นหนังสือมอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่จะต้องระบุตัวทายาทไว้ให้ชัดเจนนะยครับส่วนในวรคท้ายครับเป็นการตัดมิให้รับมรดกโดยการแสดงจตนาโดยปริยายครับก็คือเมื่อบุคคลใดได้ทำพินัยกรรมจำหน่ายทรัพย์มรดกเสียทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็หมายถึงทายาทอื่นที่ไม่ได้รับประโยชน์จากพินัยกรรมนั้นย่อมหมดสิทธิ์ในการรับมรดกต่อไปนั่นเองครับโดยข้อความในพินัยกรรมนั้นนะครับจะต้องชัดแจ้งว่าไม่มีทรัพย์อะไรหลงเหลืออยู่อีกครับนอกเหนือจากพินัยกรรมครับตัวอย่างเช่นใน A อครับทำพินัยกรรมว่าเมื่อตนตายแล้วเนี่ยให้ทรัพย์มรดกของตนเนี่ยทั้งหมดนะครับตกทอดให้แก่ใน B ีเพียงคนเดียวอย่างนี้เป็นต้นครับ